君の前前前世から僕は君を探し始めたよ。その騒がしい声と涙をめがけやってきたんだよ。
ที่ท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมคือต้อนรับท่านผู้ชมท่านเข้าสู่รายการ OVER Kung เฮ้ย รู้จักใช่ไหมใช่แล้ว OVER Kung อะฮะ ไม่รู้จัก โอเคครับมาเราไร้สาระกันไปแล้วเมื่อกี้ก็ โอเคครับก็เท่าที่เห็นกันอยู่นี่ก็คือ เปิดเซิร์ฟใหม่อีกแล้วเย้ เย้เปิดเซิร์ฟใหม่อีกแล้วนะครับผมเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟแบบ mini game คล้ายๆ SAO แต่มันเป็นนั่นแหละมันก็ mini game เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นแบบ ผมทำมาแบบ ไม่ได้เลียนแบบอะไรนะผมอันนี้ก็สร้างจากตัวเองเลย นี่ผมเป็นแบบที่ผมสร้างมาเองนะผมตอนนี้ผมเปิดเซิร์ฟอยู่100คนเข้ามาก่อน ก็ยังไม่มีใครเข้ามาเลยมาดูกฎกันอันนี้ก็จะเป็นกฎนะผมก็คือห้ามตีกันห้ามโปรห้ามโกงคุยกันได้สุดท้ายก็ตีกันอยู่ดีครับเชื่อผมสิ อันนี้ผมไม่ต้องซีเรียสครับเรื่อง texture pack เพราะว่าผมใส่แบบ 3D คนจีนเขาทำเรามาแจกนะผม แต่ช่างมันเถอะครับ
ต่อไป
โอเคมาดู mini game กัน mini game ก็มี PVP 1-1 PVP ไม่มีทีมแล้วก็หนีฆาตกรนะผมโอเคก็มีแค่3อย่างเองแต่ว่า map ก็พอใช้ได้นะผมอันนี้ผมสร้างเองหมดเลยนะเนี่ย ฝนตกอีกแล้วน่ารำคาญมาก นี่ ฝนจะตกอยู่ได้ พ่อชื่อตกไงฮะ นี่ครับผมนี่ก็จะเป็น map ที่ผมสร้างเองทั้งหมดเลยส่วนตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือหลังป้ายนี้เลยครับมันเป็นห้องลับของผมนะผมของแอดมินก็ มาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างตรงนี้ก็จะเป็น ห้องรอเกมมีห้องรอเกมด้วยนะเดี๋ยวผม save ตรงนี้ก่อนจะได้ warp กลับมาได้ง่ายๆหน่อย สุดท้ายขี้เกียจ warp กลับไปกลับมาอยู่ดีอะไม่มีคนเข้าเลยอะ เน็ตก็ใช้ได้อยู่นี่ ตอนนี้เป็นแบบ จะเป็นมีชีวิตหรือเป็นอมตะนะผมนี่สามารถทำได้ส่วนนี้ก็คืออะไร ก็ลบของครับ ว้าวสุดยอดไปเลย TNT เปลี่ยนสีด้วย อุ้ยเสียงไร้สาระมากเกลียดเสียงตัวเองนะครับกดปั๊บของหายหมดเลย อันนี้ก็เป็นไร3 2 1เริ่มเกม มาดูกันที่สนาม PVP นะผมสนาม PVP ก็จะเป็น ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมนี่ สุดยอดไปเลย มันก็จะมีหน้าอยู่สองฝั่งมีอยู่4ตัวไอ้หน้ายิ้มลุง creeper หน้า skin ผมเองอันนี้ แต่นี่เป็นผมดำ นี่เหมือนกันเลยแล้วนี่ก็เป็น หัวของไอ้นูบ อันนี้เป็น map เป็นห้องหนีฆาตกรนะผมคนอื่นไม่เห็น texture แบบผมนะผมใส่แค่ texture ตัวเองไม่ให้คนอื่นใช้ขี้โกง ผู้ผดุงความยุติธรรม อันนี้เป็นห้องรอเกมนะผม อะไรเนี่ยมันจะอะไรนักหนาเนี่ย เฮ้ ฝนก็ตกฟ้าก็ผ่า นี่ก็เป็น mini game หนีฆาตกร เดี๋ยวก่อนนะ ผมกดไปแล้วอ่ะ เนี่ย ถ้าปกตินะผมกดตรงนี้ นี่มันจะมีคำว่า PVP ขึ้นมา แต่อันนี้ผมรู้สึก มันบั๊กอะไรกัน ตรงนี้ชอบเป็นบั๊กบ่อยนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไร แล้วกดแล้วไม่มีแบบ อะไรอ่ะ เนี่ย มันไม่มีไอ้ที่เขียนอยู่เนี่ย แต่ช่างมันเถอะครับ เพราะผมจะเสกใหม่ เก็บไว้อยู่ในกล่องเนี่ย ไม่ได้เสกใหม่อะไรเลย texture pack ของไอ้ บล็อกนี้มันก็เปลี่ยนไม่ได้เลยนะ ประเด็น ต้องวางแนวไหน แนวนี้ได้ปะ แล้วก็เขียนทับ title งี้ปะ ไม่มีทับ title ไม่น่าล่ะทำไมไม่ขึ้น ฮะ ไม่มีทับ title แล้วมัน ขึ้นด้วย โอ้ความรู้ ไปหมดแล้วสมอง โอเค แล้วก็ at a แล้วก็ title นะครับผม แล้วก็ เขียนคำว่าหนี ฆาตกร เป็นใครก็ผมเองนั่นแหละ มันก็ยังไม่ขึ้นอยู่ดีนะผมว่ามันเป็นเพราะกลับหัวนี่แน่เลย ไม่ค่อยเข้าใจ มันคือบั๊กอะไร คนเข้ามา2คนก็ถือว่าดี ดีกว่าไม่มีใครเข้ามาเลย มันก็เหมือนกันนะ มัน ผมวางระบบ redstone ใหม่แล้วกัน รู้สึกมันจะเป็นบั๊กที่โหดร้ายมาก โอเค ท่านนี้ก็น่าจะเรียบร้อยหรือเปล่า ชิป นี่ก็น่าจะได้นะผม โอเคไม่ขึ้น โอเค โอเคมันไม่ขึ้น คือมันขึ้นนะ แต่ว่ามัน ก็นั่นแหละ รู้สึกมันจะเป็นบั๊กอย่างร้ายแรงเลยนะผมตรงนี้ ไม่รู้ไปโดนอะไรมา ไปโดนใครเขาต่อยจุกมาเนี่ย แล้วก็เพิ่งขึ้น โอ้ยบ้า โอ้ยเวรกรรม แล้วมันเป็น มันเป็นอีหยังอ่ะ มันเป็นอีหยังอ่ะ การเปิดเซิร์ฟครั้งใหม่ กับบั๊กอันสุดโหดร้าย คิดชื่อได้แล้ว ชื่อคลิป โอ้ บ้าเอ้ย สุดยอดไปเลยนะตรงนี้ อ๋อ ไอ้ปุ่มนี่เป็นบั๊ก หรือมันต้องการอะไรครับ อ้าว มันฆ่ากันแล้ว วางบล็อกใหม่กัน โอเค โอเค มันไม่ขึ้น โอเค โอเค เป็นไรครับ เป็นหนักแล้วเหรอเนี่ยฮะ งั้นผมต้องทำใจอย่างเดียวแล้ว ผมคงจะต้องแยก เดี๋ยวนะ ผมฆ่าไอ้พวกนี้ก่อน ผมลืมใส่ระบบให้มันกลับไปที่เดิมอ่ะ ลืมให้มันกลับไปที่เดิม โอเค เฮ้ยออม Yo what's up man โอเค เราขอโทษที่ต้องทำแบบนี้ เอาดาบไปเพื่อเป็นการขอโทษ แหม่ มีดาบแล้ว ดาบเพชรซะด้วย โอเค ผมทำแยกแล้วก็ได้ ยอมยอม ยอม man what's up ผมงั้นก็ต้องเป็นระบบแบบระบบทางกลแล้วล่ะ พอกดตรงนี้ปั๊บ กดวาร์ปไป ต้องกดคำว่าหนีฆาตกรก่อนนะ แล้วก็ค่อยกดวาร์ป โอเค เริ่มมีคนเข้ามาทั้งหมด 4 คนแล้ว โอเค
Make the ground shake.
ก็มาเจอกันได้นะผม ก็ผมจะใช้เป็นชนิดของแบบเป็นชนิด เอาชีวิตรอดผมจะเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วกัน โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมครับ เย้